อยากสอบถามครับว่า คู่ไหนที่มีคู่ไหนไหมครับที่คุณชาตรีจับจ้องเป็นพิเศษนอกจากคู่ของรถถังและซุปเปอร์เล็กมั้งครับ
ทุกคู่มันมากนะผมว่า เสกสรรผมอยากดูเมืองไทยกับยอดเหล็กเพชร กุหลาบดำกับไทสันแฮร์ริสันอาจจะมันมาก เสือขิมผมยังเชียร์เสือขิมผมบอกให้ทุกคนคนไทยเชียร์เสือขิมหน่อยอันนี้แต่อักราไอแต่ไอซาบานมันอันตรายชกอันตรายนะแต่พูดตรงๆอ่ะ รายการนี้ทุกไฟท์จะเป็นแบบ มันสุดยอดจริงๆเป็น คู่เอกหมดเลยคู่เอกว่าพูดตรงๆแต่สำหรับสนใจมากที่สุด ผมอยากดูเสือขิมมากเพราะว่าผมยังนับถือเขาแล้วก็ เขามีโอกาสเป็นฮีโร่ของไทยเรื่องราวของเขาเศร้ามากแต่เรามีโอกาสถ้าเกิดทุกคน77 ล้านคนเชียร์เขา เราจะมีเรื่องราวไทยจริงๆฮีโร่ คนไทยจริงๆอันนี้รู้สึกผมว่าจะมันมาก